พ่อ
ครับ
มื้อนี้พ่อได้กินข้าวยังพ่อมื้อนี้
หมูหันเดี๋ยวเตียนเนี่ย
<laughs> พ่อ
หนึ่งปลากับแก้วปลาแดก
เพิ่นบอกว่าเฒ่าแล้วเพิ่นว่าหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นให้กินผักกินปลาพ่อคนเฒ่าสมัยใหม่นี่เขาบ่ให้กินเนื้อกินหยังเลยพ่อเพิ่นว่ามันย่อยยาก
แม่น ก็แม่นอยู่แต่ว่าพอก็กินไปอยู่ผักนั่นน่ะ
ครับ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เก็แต่ว่าแจ่วปลาแดกบ่บ่เคยขาดเนี่ย
ครับ
นี่
ปลาแดก
เออ
กินแก้วคือแม่พี่สีวิถีอีสานของเขาคือว่ากินผักกินปลานี่บ่เป็นโรคนะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่ากินจังซี่มันเฮ็ดให้เฮาร่างกายแข็งแรงพร้อมเพราะว่ามันเฮ็ดให้ย่อยง่าย
แม่น
นะครับแล้วก็กินแล้วก็มันมีผักมีหยังจังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ที่นี่พ่อเฮ็ดปลาแดกน้ำแก้วปลาแดกใส่ปลาแดกหยังพ่อที่นี่
ปลาแดกตาข้อนัวเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดมาสะอาดสะอาดแล้วตั้งแต่กี้แต่ก่อนแต่พอกินมันบ่สะอาดสะอาดปานนี้ดอกเฮ็ดปลาแดกปลาร้าเฮาธรรมดาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
นี่ก็ปลาแดกเฮาธรรมดาล่ะแต่ว่าเพิ่นไปกลั่นกรองออกมามีแต่น้ำครับ
ครับ
เออ
เพิ่นบอกว่าปลาแดกนี่เขาจะต้มสุกเลยพ่อ
แม่นเขาเจ้าต้มสุกแล้วแกงข่อยออกมาเป็นปลาแดกแล้วเฮากินมัน มันก็แซ่บคือเก่าครับ
ครับ
คิดแต่ว่าบ่ได้กีกตอนเท่านั้น
ครับ
อืม
บัดนี้เขาก็เลยเอาน้ำปลาแดกนี่มาผสมกับอันนี้แล้วพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ซุมื้อนี้มันเฮ็ดง่ายเขาเนาะพ่อเนาะ
ซุมื้อนี่มันเฮ็ดง่าย
สมัยตะกี้อยากกินปลาแดกต้องไปเปิดเอาอยู่ในไห
แม่น
นอนได้หลายนะพ่อเนาะ
แม่น
บัดนี้ตักขึ้นมาคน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 
เดี๋ยวนี้สำบายครับเปิดฝาก็ยินใส่เลยจังซี่แม่
เป็นเด็กน้อยตะกี้ผมเหมือนนอนนั่นมันไหลอันนั้นก็เต็มอยู่ทั้งกินทั้งนัว
อืม นั่นล่ะ พอก็เลยแซ่บบอกเพิ่นอยู่หั่นยายเราว่าจังซี่เราบอกหลานนั่นทุอันตามมันนั่นเด้อตามแก้วเอาปลาแดกหยอดไว้ถ้าพอใหญ่เด้อสันนี้บอกหลานน่ะ
ครับ
เออคันบ่ซั่นเราบ่กินน้ำสูเด้สันนี้
ครับ
เออคันสูอยากได้เงินเรายามเรามานั่นสูตำปลาแดกไว้รอโลดสันนี้
ครับ
เขาบอกยายบอกหลานน่ะ
โอ้
เออ
บัดนี้หลานก็เลยเอาปลาแดกให้พ่อตลอดเลยนะพ่อเนาะ
แม่นใส่บ่ปัดตลอดเด้
ครับ แสดงว่าอยากได้เงินพญาสิงห์ต้องเอาปลาแดกมาล่อ
แม่น
ปลาแดกตายยังพ่อ
อืมปลาแดกตาข้อนัว อืม
ปลาแดกตาคอนัว
แม่นพอบ่ลืมเนี่ยตาเนี่ย
<laughs> แล้วสีดาผมว่ามึงถามได้กูไปกินเขาก่อน
ครับ อืม
<laughs>
ทำดูแล้วก็พอก็หิวเนาะ เออแต่ว่าบอกแต่พี่น้อง เอฟ ซีล่ะพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนเนาะมันนั่นเนาะเพิ่นก็กินปลาแดกเหมือนล่ะไปตู้หม่องก็ได้
ครับ
อืมโดยมากเพิ่นรู้จักว่าพอเสียงมากปลาแดกเพิ่นเกาปลาแดกออกมาตู้กินรส
ครับ
อืมแต่ว่ามันหลายหลายตาแต่ว่าพ่อก็บ่ว่าออกไปกินไหนพ่อก็ว่าแซ่บเหมือนนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันถือปากพ่อบ่กล้าออกปาก แต่ว่านี่มันอยู่นี่พอใส่ประจำเนี่ยตาข้อนัวเนี่ยมันแซ่บ
ครับ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็ฝากพี่น้องนะครับผู้ใดไปสนามพ่อพอเต็งเนี่ยคันซื้อกล้วยพอเต็งก็ได้ปลาแดกสองแพ็คเลยแหละครับ อืม
เอา เอาซะเลยพ่อ
ฮะ
ปลาแดกสองแพ็คเลย
แมน
แถมอีกสองแพ็คเลย
แมน
มันขวดจะบาทพอปลาแดกนี่
สามสิบเก้าบาทครับ
แพ็คหนึ่งมันจะอันพอ
อืม
สิบสองบ่ สิบสอง
สิบสองครับ
สิบสองคูณสิบสองสี่สี่แปดสี่ร้อยแปดสิบบาทประมาณนี้นะพอเนาะ
ขัน ขัน ครับขันลากเอาน้ำที่ได้สิบสามขวด
<laughs> พ่อ
ครับ
พ่อสิรักไปจากไสมันสิได้สิบสาม
โอ้กะลักน้ำอยู่หน้ารถพอถึงล่ะพอถึงไปขายกล้วยอยู่ก็ลอยเอา
โอ้
ครับ
ปกติสิได้สิบสองขวด
ครับ
ฐานะหลังพ่อเส็งสิได้สิบสามขวด
แม่น
เอาให้พ่อแล้วกินข้าวก่อนบ่อยากกวนแล้วดอกแล้วสิจมเขา
ครับ มายามไหนก็มาลอยใต้แต่ฉิบเนาะ
เอากะลอยไทยคนดังนะพ่อเนาะ
มันก็นั่นเนาะ
ก็อยากให้คนดังคนดังเขาเจ้ากินไข่เจียวก็ได้ล้านวิว
ก็บ่เพียงดอกหมูหันก็บ่เพียงดอกมาเยี่ยมมายามกันเนอะมากินข้าวกินน้ำมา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 
เอาพ่อห้าพ่อได้กินปลาแดกได้ล้านวิวผมสิเลี้ยงเขาพ่อยังบักหลายๆได้พ่อมื้อนี้
หืม
กินปลาแดกล้านวิวมื้อนี้
ก็
เอาพ่อวันนี้ฝากคาถาถึง เอฟ ซี นะพ่อ
หืม
ฝากคาถาถึง เอฟ ซี นะ ผู้ใดเขาเบิ่งพ่อขึ้นขึ้นฮอดพ่อนะครับ
ผู้ใดเบิ้งผู้ใดคือรอดพอ พวกเอฟซีก็ได้เพราะว่าก็ถามหลายคนว่าเพลงที่สองปันใดของพอที่ออกเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เบิ้งพอหลายๆแล้วยอดวิวขึ้นหลายๆหมูหันเพิ่นว่าแต่พอเสียงเหมือนหนีเหมือนสินเพราะว่าเพลงผู้แต่งเพิ่นก็แต่งไว้แล้วครับแล้วก็ผู้เพิ่นที่ หาดนตรีได้ให้ก็มีแล้วครับเออ พิมพ์ผ้ามหาเศรษฐีพามเพิ่นก็สิซอยครับเพราะว่าเพิ่นออกปากมาแล้ว ที่ทำเพลงซอยครับ วันมือใดวันเมื่อหนีครับ
ฐานะผู้อยากให้พ่อเส็งเบิดนี่ฝากซื้อปลาแดกตาคอนัว
เพลงนั้น ครับ ครับ
ถ้าซื้อปลาแดกหลายพ่อเส็งเคยกันหลาย
พี่น้อง คันซื้อปลาแดกหลายพอเถียงก็สิได้เงินหลายเพราะว่าพอเถียงสิได้กินเปอร์เซ็นต์น้ำเพิ่น
ครับ
ครับมีโอกาสครับเพิ่นว่า สิอันคันขายปลาแดกดีพอเถียงก็สิหมดหนีไว้
ครับ
ครับพี่น้องก็สิได้ม่วนไปน้ำกันครับ
ครับ
ครับ
เอาซะ
ปลาแดกตาข้อนัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เบิ่งพอเสียงอยู่ก็ดีเพราะว่าพอเสียงอาจสิได้ประโยชน์ได้ประโยชน์อีหลีถ้าพี่น้องซอยซื้อ ปลาล่าปลาแดกเขานี่แหละครับข้อนัวพอเสียงที่ได้เปอร์เซ็นต์ครับเพิ่นที่คิดเปอร์เซ็นต์ให้พอเสียง ขวดละหนึ่งบาท ขายได้หนึ่งร้อยขวดก็สิได้ หนึ่งพันบาท เมื่อโอนหนึ่งร้อยบาท โอ้มันหลายพลเนาะ
คูณมันคูณ
ครับ พอเสียงคูณผิด
อืม
ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องซอยซื้อหลายๆพ่อพอเสียงในเหมือนหนีเวิดถินครับลำบากลำบนหากินมาตั้งแต่น้อยเท่าไงขายงัวขายควายกับซ้ำนั่นหาตัวอยู่ตัวกินกับซ้ำนั่นสัญญากับพี่น้องว่า คันเมิดนี่ย้ำใดสีเศร้าตัวครับ
ครับผมเอาพ่อฝากเบอร์โทรติดต่อนะพ่อ
ศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าสาม เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนหลับก็สิลุกขึ้นมาหลับขันสั่ง ปลาแดกข้อนัว
คอนัว
ครับ
เอาพี่วันนี้ฝากเบอร์โทรพี่ไว้นะครับ
ครับผมก็ฝากไว้อีกเบอร์เบอร์โทรหนึ่งนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้านะครับอยากให้พ่อเส็งปลดหนี้นะครับผมเองก็แบ่งเป็นค่าคอมให้นะครับว่าเป็นค่าเหยียบเสือกนะครับตอนนี้เพิ่นเหยียบขวดแล้วครับผม พ่อเส็งมาเหยียบขวดแล้วครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเส็งนะครับแซบนัวอีหลีบ่ได้ตัวอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขานะพ่อเนาะปลาแดกข้อนัวฝากไว้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับคันพี่น้องสนับสนุนพ่อเส็งก็สิบ่ได้เหยียบแก้วครับเหยียบแต่เพียงขวดครับ
เหยียบขวดที่เจ็บเลยเนาะ